ขบวนที่หนึ่งหกแปดกันตังกรุงเทพอภิวัฒน์เข้าจอดชานชาลาที่หนึ่งที่สถานีชุมพรนะครับ หัวรถจาก จี อี เอ หมายเลข สี่ห้าสี่แปด ทำขบวนครับ ขบวนนี้มีตู้นอนปรับอากาศสองตู้ ตู้นอนชั้นสองพัดลมสองตู้ ตู้นั่งชั้นสอง หนึ่งตู้ และตู้นั่งชั้นสาม สี่ตู้นะครับ จะจอดเลยสถานีไปนะครับผม
เทพอภิวัฒน์ค่ะ Attention please, attention stop at platform number one with the rapid train number one six eight from กันตัง to กรุงเทพอภิวัฒน์ Thank you.
อ่ามีผู้โดยสารตกโหลดขบวนนะครับ ผู้โดยสารบางคน เพิ่ง ได้ขึ้น รถไฟที่สถานีชุมพรก็จะไม่รู้ว่า รถไฟจะจอดเลยชานชาลาไปนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่เนี่ยก็รถไฟก็จะ ได้สัญญาณการปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ ตอนนี้รอสัญญาณอยู่นะครับ อ่าตอนนี้ขบวนหนึ่งหกแปดกันตังกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ รอสัญญาณการปล่อยขบวนรถออกจากสถานีอยู่นะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่า เกิดอะไรหรือเปล่าเพราะว่า ขบวนรถยังไม่ออกจากสถานีชุมพรสักทีนะครับ แล้วก็ เหมือนกับ ทุกอย่างดูเงียบไปนะครับ ทั้งผู้โดยสารทั้งคนที่มารอญาติ มาส่งญาติขึ้น รถขบวนรถไปนะครับผม ก็อยู่ทางฝั่งอ่าฝั่งทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวแผนห้องไป เนี่ยครับอยู่ทางสุดฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็น่าจะ มีอะไรหรือเปล่าก็ทำให้ขบวนรถ มาถึงมาถึงสถานีเนี่ยอ่า ไม่ช้านะครับผมก็อยู่ตามเวลาแต่ว่าออกจากสถานีก็ค่อนข้างล่าช้านะครับ ตอนนี้ได้สัญญาณการปล่อยขบวนรถที่ หนึ่งหกแปด กันตังกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกจากสถานีชุมพรแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งสัญญาณไฟกระพริบ เพื่อเป็นการบอกว่าขบวนรถ พร้อมออก ขบวน พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะพูดติดหน่อยแล้วก็ ผมไม่ได้ตัดนะครับอันนี้คือผมถ่ายเสร็จแล้วก็ผมลงเลย ครับมีการเคลื่อนตัวแล้วนะครับ เคลื่อนตัวออกจากสถานีชุมพรแล้วนะครับ นั่งชั้นสองก็ เมื่อกี้ดูเหมือนตู้จะเป็นตู้เงียบๆเหมือนจะ เขา นั่งเงียบกันนะครับผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยส่วนตู้ชั้นสามนี่ก็ยังมีผู้โดยสารที่แบบว่ายังคุยกันบ้างอะไรบ้าง นะครับ ของสั่นเลย ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับที่นี่สถานีชุมพร